เวลาผีไล่เออทำท่าทำตาทำปากอย่างเงี้ย
แม่งไม่กิน
มีแต่คน
แกจะมากินกูไม่ได้หรอก กูบอกเลยกูเกาะแน่นเห็นไหม แน่นมาก ยังไงก็ไม่หลุดว่ะ แย่แน่จริงขึ้นมาสิหุ่นอย่างมึงขึ้นไม่ได้หรอกอีบ้า
ไป
หิวละสิแหละ เห็นไหมนะอยากกินเหรออันนี้แน่นี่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 แน่
ไปมุกไป
แต่ไม่ได้ แป๊บนึงกูรอเล่นเอากูลงก่อนช่วยกูก่อน
โอเคโอเคครับ
แล้วมึงก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อีบอยอีบอยลงมาเลยมึงเร็วๆกูรอรับอยู่มึงเชื่อใจกูว่ากูรับได้แน่นอนเมื่อก่อนเนี่ยกูเป็นโอเปอเรเตอร์เคยรับโทรศัพท์อยู่มึงลงมาเลยมึงลงมา
มึงแน่ใจนะ
เออ
กูไม่ได้ห้อยพระนะ
เออ
กูเพื่อนมึงนะ
เออโอ้ยเดี๋ยวกูรับ1 ถึง 3มึงโดดเลยนะพร้อมไหม
พร้อม
1 2 3
เอาเลือดด้วยไหมเลือดติดปากนิดนึง
เอาเลือด เดี๋ยวกูเก็บที่พื้นเองดีกว่า เออซูมหน้ามาชัดๆหน่อย